อรุณสวัสดิ์ชาวคิดซานะคนที่เผยคลิกเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Eternal Return นะครับ ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับสาระของเกมนะฮะ เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ เพราะก่อนอันนี้ก็เคยมีลงนะฮะ แต่ว่าเป็นคลิปแบบ live stream ย้อนหลังเนาะ แล้วก็เป็นคลิปแบบ moment สั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปไกด์คลิปแรกนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะทำแต่แรกนะครับ แต่แบบไม่รู้ทำอะไรดี ช่วงนี้ก็นั่งเล่นเกมนี้อยู่ก็โอเคทำไกด์สักหน่อยละกันนะครับไหนๆเราก็มีตัวที่เราเล่นแบบบ่อยมากๆแล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Emma นั่นเองนะครับ ผมเล่น Emma บ่อยที่สุดนะฮะ คือจริงๆแล้วผมเป็น main ซูอานะครับ แต่ว่า Emma นี่มีทุก skin อะซูอาขาดไป skin หนึ่งมั้ง อูฟ ขาด skin โก season 2 season นั้นยังไม่ได้เล่น rank เลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่น Emma นะครับ แต่ว่าเป็นแบบของผมนะฮะ ใครมีวิธีอื่นอะไรยังไงก็สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของ Emma ก่อนนะครับ ว่ามี skill ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับที่ skill passive ก่อนนะครับ ก็คือทุกๆ 6 วินาทีนะครับโจมตีปกติครั้งต่อไปของ Emma จะเร็วขึ้น 40%แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill damage นะครับ แล้วก็ตัว Emma จะได้โล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตาม damage skill ของ Emma นะครับ ปึ้งนี่500นะครับ แล้วก็ตัว Emma ได้โล่ด้วยนะครับ ต่อไป skill Q นะครับ เมื่อกดใช้แล้วจะทำการปาไพ่ไปด้านหน้า1ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งนกพิราบไว้ตรงที่เรายืนตรงนั้นนะครับ1ตัว แล้วถ้าหากว่าเราทำการกด skill ซ้ำอีกครั้งโดยที่มีนกพิราบอยู่นะครับ จะทำการเปลี่ยนนกพิราบเนี่ยให้กลายเป็นไพ่แล้วก็พุ่งไป2ครั้งนะฮะ ก็คือรวมครั้งที่เรายืนอยู่ด้วยล่าสุดงงนะฮะ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับปาไปปุ๊บ ทีนี้ถ้าเกิด cooldown ของ skill เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดซ้ำได้ก็จะเป็นพุ่งไป2อันแบบนี้นะครับ damage ก็จะแรงโคตรๆนะฮะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ 1,900 นะครับ อันนี้ปาซ้ำอีกก็ นี่เป็นพันเลยนะฮะ แล้วก็ skill นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปาโดน 2 อันนะครับ ตัว skill จะลด cooldown ลง 20% นะครับ แล้วก็ตัวศัตรูนะฮะจะ slow ลงด้วย 40% นะฮะ เป็นอะไรที่ต่อได้น่ารำคาญมากๆนะครับ ต่อไป skill W นะครับ ก็เป็นการโยนหมวกไปโง่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ 1,000 เพียวๆนะครับ ซึ่ง skill W นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ skill Q เลยนะครับ เมื่อกดใช้แล้วนะฮะ จะทิ้งหมวกไว้ตรง skill ที่เราใช้นะครับ จะต่างกับ skill Q ก็คือ skill Q เนี่ยมันจะทิ้งนกพิราบไว้ตรงที่เรายืนเนาะ อันนี้นกพิราบนะครับ แต่หมวกเนี่ยจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จะไม่ได้ตรงที่เรายืนนะ ต่อไป skill E นะครับ เป็น skill ที่ดีมากๆกับ Emma เลยนะครับ แล้วก็น่ารำคาญมากๆสำหรับศัตรูนะครับ เอาที่ passive ของ skill นี้ก่อนนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ Emma ใช้ SP นะครับ หรือว่าใช้ตัว mana เนี่ย Emma จะฟื้นฟูเลือดนะครับ 16% ของ SP ที่ใช้ไปนะครับ ก็คือเรายิ่ง spam skill เนี่ย เราก็จะยิ่ง heal เลือดได้มากขึ้นนะครับ แต่มันก็คงไม่ได้ heal เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัว skill ก็ไม่มีอะไรเลยฮะ แค่ใบ นะครับ แต่เอาจริงแล้วการใบนี่ก็คือน่ารำคาญแล้วนะฮะ คือจะทำอะไรไม่รู้แหละนะฮะ แค่แปะเรียบร้อยนะฮะ ก็โดนขัดได้แล้วนะครับ ต่อไปสกิล R ของ Emma นะครับซึ่งสกิล R เนี่ยจะต้องใช้คู่กับอีก3สกิล Q W E ครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้สกิลไหนนะครับเอาไปประยุกต์กันเองนะฮะ ผมจะเริ่มด้วยที่สกิล Q นะครับก็คือนกพิราบนะ ก็คือจะทำการสลับที่กับนกพิราบแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำการล็อกขาศัตรูนะครับที่อยู่ในระยะเส้นทางของตัวสกิลกับ Emma นะครับเนี่ย อย่างนี้สมมุติว่านกพิราบอยู่ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บแล้ว Emma อยู่ตรงนี้นะครับ พอทำการสลับตัวนี่ก็จะล็อกแบบนี้เลยนะครับ สร้าง dummy เพิ่มเติมแล้วกัน สองตัวนะครับสลับ วับนี่ก็จะล็อก2ตัวเลยนะครับทุกตัวที่อยู่ในระยะนะครับจะโดนล็อกหมดเลยนะครับ ต่อไป สกิล W เนาะ นี่ก็จะเป็นการสลับที่เฉยๆนะครับ ฟึบอย่างนี้แล้วก็ตัวหมวกนะครับหลังจากสลับแล้วเนี่ยจะทำการดูดศัตรูที่อยู่รอบๆตัวหมวกนะครับมาอยู่ตรงกลางหมวกแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติม แบบนี้แล้วพอผมสลับปุ๊บ วืบเห็นป่ะ 1,500 นะครับ เราเล่นตัวประชิดแล้วเจอ Emma เนี่ยเป็นอะไรที่แบบจับตัวยากมากเนี่ยอย่างเงี้ยพอโดนประชิดตัวปุ๊บก็โดนหนีแบบนี้นะครับ ต่อไปสกิล E นะครับก็เปลี่ยนเป็นกระต่ายเหมือนเดิมนะฮะแล้วทำการว้าไปเลยฟึบนี่ ตัวระยะเวลาในการเป็นกระต่ายเนี่ยก็จะนานขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็สกิล R นี้นะครับถ้าหากว่าใช้กับสกิล E ที่เป็นสกิลกระต่ายเนี่ยก็จะทำให้สกิล passive ของ Emma reset ด้วยนะครับ ก็คือ combo อย่างนี้ฮะตีปกติเปลี่ยนเป็นกระต่าย warp แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งนี่นะครับก็จะ damage สูงถึง 2,800 เลยนะครับ สำหรับอาวุธที่แนะนำนะครับก็อยู่ที่ใครถนัดแบบไหนละกันนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะถนัดชูริเคนมากกว่าตัวลูกแก้วนะครับสำหรับตัวชูริเคนนะครับแนะนำว่าให้ใส่เป็นอันนี้ดีกว่านะครับที่ทำมาจากมิทิลเนาะก็คือเมื่อกดสกิลแล้วนะครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับจะมี damage ของสกิลเนี่ยติดมาด้วยถ้าเกิดว่าบวกกับ passive นะครับก็จะประมาณ 900 นะครับซึ่ง 900 หน่วยเนี่ยมันแทบจะเป็นสกิล Q อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น combo คืออย่างนี้ฮะปา Q ไปก่อนแล้วก็ตีปกติทีนี่ 2,000 แล้วนะฮะ ถ้า combo แบบง่ายกว่านั้นเลยนะก็คือปาตีเปลี่ยนเป็นกระต่ายโดดปุ๊บแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง 3,000 นะ 3,800 เกือบ 4,000 นะครับแต่หน้างานจริงก็คงไม่ได้เบิร์ดเต็มขนาดนี้หรอกเดี๋ยวดูไว้เผื่อได้ใช้แล้วกันนะครับหรือจะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือ ปาไพ่นะครับตีปกติเปลี่ยนเป็นกระต่าย โยนอันนี้นะครับเพราะว่า ในระหว่างที่ศัตรูเนี่ยไปกลายเป็นกระต่ายอยู่นะครับเขาจะเดิน slow นะฮะจังหวะนั้นเราก็สามารถที่จะ แปะชูริเคนลงไปได้นะครับมันก็ช่วย boost damage เพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ ทีนี้หน้างานจริงที่ผมเคยเล่นเนี่ยก็จะเป็นปาไพ่นะครับตี warp ฟึบฟึบปาติดตึ๊ดตึ๊ดประมาณนี้นะฮะ 7,000 งง ชัวร์ combo อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ก็คือกดสกิล Q นะครับแล้วก็ทำการตีปกตินะครับเพื่อให้ตัวอาวุธชูริเคนเนี่ยมันทำงานนะครับบวกกับ passive ด้วย ปาไพ่เสร็จปุ๊บตีปกติซึ่งจังหวะนี้เองนะครับ passive ก็จะโดน cooldown ไปเนาะก็ทำการเสร็จแม่กระต่ายนะครับ warp เพื่อ reset cooldown ของตัวตีปกตินะครับ ซึ่งระหว่างนี้เองเนาะตัวชูริเคนเนี่ยก็จะได้ทำงานอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ จากนั้นก็เอา W ต่อไปอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของอาวุธชูริเคนนะครับ เอาจริงๆก็คือกดสกิล Q แล้วก็ W ต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับแล้วแบบพอเราดูแล้วรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันน่าจะตายแน่ๆแล้วเราก็เข้าไปอย่างนี้เลยฮะปึ๊บแปะแค่นี้แหละฮะ ทีนี้อีกอาวุธหนึ่งนะครับก็คือลูกแก้วนะครับจะต่างกันตรงที่ตัวสกิลอาวุธนั่นแหละนะครับก็คืออันนี้จะมาช่วยปิด kill ได้ดีกว่านะครับในส่วนของสกิล E เนาะนี่แล้วก็ warp เข้าไปแล้วก็กดสกิลอาวุธด้วยนี่เห็นปะฮะมันก็จะทำให้ damage เพิ่มได้มากขึ้นนะครับ combo ก็น่าจะประมาณนี้ครับก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยสกิล Q นะครับตีปกติ E R เข้าไปตีปกติทีแล้วก็กด ตัวสกิลอาวุธด้วยนะครับออกมาใช้หมวกทีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวสกิลอาวุธเนี่ยเราสามารถกดได้ตั้งแต่ก่อน warp ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีเวลา delay ตกของตัวลูกแก้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บกด อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว augment ที่ผมใช้นะครับอันนี้ก็เอามาจากที่เขาแนะนำมานั่นแหละนะฮะ Stellar Charge นะครับอันนี้จะเป็นสายของชูริเคนนะครับเพราะว่าตัวชูริเคนเนาะมันต้องตีปกติบ่อยกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้ damage ตรงนี้ได้ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องใช้เป็น augment ตัวนี้นะครับก็คือ augment ตัวนี้นะครับเวลาเราใช้ skill ครบ3ครั้งที่ไม่เหมือนกันนะครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับจะมี damage เพิ่มเติมแล้วก็ทำการรี ก็ไม่ใช่เรียกรีเนาะเป็นลด cooldown skill ของเราลงนะครับที่ไม่ใช่ตัว skill R นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะเปิดด้วยหมวกแล้วกันปาไพ่นะครับตี E R เข้าไปแปะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย 6,000 เข้าไปแล้วนะครับ สำหรับวิธีเล่น Emma ในซีซั่นนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอยากให้เป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีการปรับ Emma ใหม่ครั้งหนึ่งก็จะใหม่แน่นอนนะฮะสำหรับสอนเล่น Emma นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะงั้นคืนนี้ โอเอสมินาไซ ราตรีสวัสดิ์ครับ